ส่งงานครับ Civic FD ล้อสิบเจ็ดนะฮะ คันนี้จัดโปร ห้าพัน ไปแล้วนะฮะ วันนี้เข้ามาจูนเก็บนะฮะ ก็มีเพิ่ม header มาใหม่นะครับ แล้วก็พี่เจ้าของจะวิ่งกลับลงใต้เลยนะฮะ ก็จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ จูนเก็บ จูนเก็บฟรีไม่คิดตังค์เพิ่มนะครับ มี header มาใหม่นะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไอ Man ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันนะครับ ไม่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะฮะ น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ FD จะไฟกลมไฟเหลี่ยมเติม อี ยี่สิบ ได้เลยนะฮะ ไฟกลมปี ศูนย์ห้าถึง ศูนย์เจ็ด นะครับ เติมใช้ได้เลยนะฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ รถตัวรถมันเองเนี่ย มันรองรับอยู่แล้วนะฮะ อี ยี่สิบ มันไม่ได้กัดอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ ปีที่ผลิตขายนะฮะ บ้านเรายังไม่มี อี ยี่สิบ แค่นั้นเองนะครับ โอเค มาดูอัตราเร่งกัน เปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ โอ้โห ไปล้อสิบเจ็ด มี header โอ้ย โอ้เป็นไง มาดีอยู่นะ อ่ะ โอเค อันนี้น่าจะดีกว่าเนาะ อ่ะ มันก็จะเขินๆหน่อย <laughs> เพิ่งรู้มือถือมันทำได้ เห็นคนอื่นเขาทำกันไม่รู้กดตรงไหน <laughs> อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้าง อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ ลองดูสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยน header มา เปลี่ยนปลายท่อมาใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ยังไม่ได้จูนนะ ลองดูครับ หรือว่าจูนแล้วนะฮะ ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ พีจูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ ออโต้ไป เอ็ม ที เอ็ม ที ไปออโต้นะฮะ หรือว่าติดตั้งเทอร์โบมาใหม่แล้วอยากจูนกล่องเดิมนะฮะ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service ตั้งวาล์ว maintenance ทั่วไปไม่ได้รับนะฮะ ผมทำไม่เป็นนะครับ ผมมีทีมช่างอยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะฮะ แล้วก็ P-Tuned เฮ้ย ไปกันใหญ่แล้ว แล้วก็ติดตามเราในทั้ง สาม ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda นะฮะ ก็เจอเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานนะสำหรับ Civic FD นะฮะ จูนเก็บน้ำมัน อี ยี่สิบ เปลี่ยน header มาใหม่นะครับ มีปลายท่อล้อ สิบเจ็ด หัวฉีดเดิม ขอบคุณครับ